เดี๋ยวนี้มาถ่าย วัด ของเสียมราฐเทเพาะเนาะ งาม งามเหมือนของบ้านเราเลย งามกว่า นี่ถ้าจะเป็นสถูปสถูปสถูป สถูปของ เจ้าเมืองกะ เจ้าเมืองที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วอะ งาม มีคนมาแอวเยอะแยะ
ป้าป้าป้าเดี๋ยวเปียกฝนตกแล้ว เอาดูดิดูดิ
ฝนหมด
ฝน
ฝนตกเหรอ
ฝนตก
มีมีฝนตกนิดหน่อย <laughs> ฮ้อนตัวฝนตกตัว มีพระสวยงามเหมือนบ้านเราเลย วันนี้สงสัยจะถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> สงสัยจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ แอววัดเรียบร้อย เดี๋ยวไปเตียวไปตลาดกัน